แทบไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าที่ย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ศูนย์กลางและจุดเชื่อมต่อการเดินทางของกรุงเทพ เพียงเดินมาที่ซอยราชวิถี สาม ก็จะพบกับสวนสันติภาพ สวนสาธารณะที่รายล้อมด้วยตึกสูงแต่เงียบสงบจนแทบลืมเลยค่ะว่าเราอยู่ใจกลางกรุงเทพ ด้านในสวนเต็มไปด้วยสีสันของดอกไม้ ต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ ให้ความสดชื่นกับผู้ที่มาพักผ่อน มาเดินเล่น มาออกกำลังกาย ให้ได้สูดอากาศบริสุทธิ์เสมือนอยู่ท่ามกลางสวนป่า และยังมีลานกว้างให้ทำกิจกรรม มีสนามเด็กเล่นสำหรับเด็กๆ ใครชอบศึกษาธรรมชาติ ที่นี่มีศูนย์การเรียนรู้สวนสันติภาพ ที่บอกเล่าประวัติความเป็นมา ความหลากหลายทางชีวภาพของสัตว์ในสวนแห่งนี้ มีแปลงผักสวนครัว มีสวนแสดงพันธุ์ไม้ในร่ม ใครมองหาพื้นที่สีเขียวเพื่อมาพักผ่อนมาออกกำลังกาย ที่นี่ถือเป็นอีกสถานที่แนะนำ เดินทางสะดวกด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงสถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ หรือรถประจำทางก็มีหลายสายเลยค่ะ